น้องบาขวัญส่งนักกีฬาลงสนามนะครับ
เอาละครับ ฝั่งทางนู้นนะครับเจ้าต้อม ต้อมแบงค์สุรินทร์ครับ
สองทีมพร้อมเริ่มศูนย์ศูนย์
ฝั่งทางนี้เจ้า เฟรม เบนซ์นะครับโอ้โหเจ้าเบนซ์ครับ
ไพบึงได้แต้ม้
โอ เตะดีจริงๆครับสกอร์ตอนนี้อยู่ที่ศูนย์ต่อหนึ่งครับ ฝากไลค์แชร์ครับ ยี่สิบเอ็ดท่านชมครับ นะครับทักทายกันได้นะครับ โอ้โหนะครับ อะไรที่แน่นอนก็ไม่แน่นอนแล้วครับถึงรอบนี้แล้วนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมมาดูวงเสิร์ฟของ ลูกเสิร์ฟของเจ้า ต้อมสุรินทร์นะครับ
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์ต่อหนึ่ง ต้อมว่าไงโอ้ยตัดเข้ากลางครับลูกนี้เจ้าเบนซ์เปิดเฟรมยกเบนซ์โอ้ยเตะยัดเลยครับลูกนี้
ไพบึงได้แต้ม
โอ้วงเตะเจ้าเบนซ์นี่เตะท่วมเตะท่วมเหมือนกันนะครับนะครับ จะกินหมูมันไม่ใช่แล้วครับ เอาแล้วครับ
ศูนย์สอง
ศูนย์ต่อสองครับ เอาแล้วครับ มา โอ้ยเจ้าเฟรมยกห่างนิดนึงโอ้ยเจ้าเบนซ์
น้องบางคนได้แต้ม
โอ้ ต้องบอกว่าตัวเตะสุดๆเลยครับนะครับสุดเหยียดเลยครับ แต่มันไม่ข้ามจริงๆครับ
สองหนึ่ง
สองต่อหนึ่งครับ โอ้โหเฟรมเปิดโยงหลังไป ต้อมยกแป้งสุรินทร์
น้องบางคนได้แต้ม
เตะลงหน้าเลยครับ แบงค์สุรินทร์ครับ เอาละครับ ฝากกดไลค์แชร์ด้วยครับสี่สิบเอ็ดท่านชมครับ
สองเท่า
สองเท่าครับ อุ้ยตัดหน้าขวาของเจ้าต้อมต้อมยกมาแบงค์สุรินทร์
น้องบางคนได้แต้ม
เตะยัดบล็อกเลยครับลูกนี้ เอาแบงค์สุรินทร์นะครับ เวทเป็นทางนู้นเป็นต่อนะครับ นะครับ
สองสาม
สองต่อสามครับ โอ้ยลูกนี้โอ้โห มาแล้วครับ
ไพบึงได้แต้ม
เจ้าเฟรมครับ ลูกเสิร์ฟ วัดหัวเน็ตได้จริงๆครับลูกนี้ครับอืมนะครับ
เปลี่ยนส่งครับแบงค์ส่งครับ
โอ้ ครับครับ ครับ ไปหาน้ำมากินนะ โอ้โหนะครับ เจ้า
สามเท่า
มาดูวงเสิร์ฟของ เอาแล้วครับ เฟรมยกเข้าไป เอ้าเตะของง่ายๆครับเจ้าเฟรม
ลูก ไพบึงได้แต้ม
เจ้าเบนซ์ครับโทษทีครับ ฝากทักทายกันได้ครับหกสิบสอง user ครับฝากกดไลค์แชร์ด้วยนะครับ แอดมินไม่ได้ไลฟ์นานนะครับผม
สามสี่
สามต่อสี่ครับ มาดูวงเสิร์ฟโจดโอ้ยเอ้าเอ้าว่าไงโอ้ยดิ้นว่าไงดาบสอง ลูกเสิร์ฟดีมากลูกนี้โอ้โหบล็อกหลัง
น้องว่าขวัญได้แต้ม
เต็มเต็มครับลูกนี้ ซัดเต็มแรงครับเจ้าแบงค์สุรินทร์ครับ เสื้อแดงเบอร์หนึ่งตัวยก ศรีสะเกษ
สี่เท่า
หลานชายสุริยัน เปชานตำนานตัวยกโอ้โหใช่ครับ ปักเข้าให้โอ้
ตบดีน้องบอกขวัญได้แต้ม
โห ติดบล็อกเต็มเต็มบล็อกครับลูกนี้นะครับสวัสดีทุกท่านครับ นะครับฝากไลค์แชร์ด้วยนะครับ ห้าสิบแปดท่านชมครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับ
สี่ห้า
สี่ต่อห้าครับ เจ้าเบนซ์โยงไปเอ้าต้อมฟินนิดนึงยกมาเอาอักเข้าให้ครับโอ้โห
น้องบอกขวัญได้แต้ม
ยังเตะได้ครับลูก ชิดเน็ตครับอืมต้องบอกว่าเจ้า แบงค์สุรินทร์นี่ เตะได้เฉยครับลูกจะล้นครับ
สี่หก
สี่ต่อหก โอ้ยเฟรม ต้อมยังทันยกมาเอ้าลูกนี้โอ้โหฉลาดมากครับลูกนี้ครับ
น้องบอกขวัญได้แต้ม
ต้องบอกว่าเป็นลูกทีเด็ดของเจ้าแบงค์สุรินทร์ครับลูกนี้นะครับ อืมนะครับ
สี่เจ็ด
สี่ต่อเจ็ด เจ้าเบนตัดหน้าเสา ปักเข้าให้เอาเฟรมยก ปักเข้าให้โอ้โห
ไพบูลย์ได้แต้ม
เป็นแต้มแล้วครับ ติดเกี่ยวแล้วครับติดเกี่ยวเจ้าเฟรมครับนะครับ หลานชายของสุริยันเป๊กชานครับ เอาแล้วครับมาแล้วครับ ต้องบอกว่า ถึงรอบ แปดทีมแล้วนี่ไม่มีใครยอมกันง่ายๆเลยครับ
เจ็ดห้า
เจ็ดห้าครับมาดูวง ลูกเสิร์ฟของ ลูกเสิร์ฟของเจ้า ต้อม สุรินทร์ เข้ากลางมาเอาว่าไงเฟรมยกเข้าไปได้เอาล้นเป็นแต้มหรือเปล่า ต้อมยก แบงค์สุรินทร์
น้องบอกขวัญได้แต้ม
นะครับต้องขออนุญาตเราไม่อยากให้งานเราต้องเสียสีสันนะครับดังนั้นเราจะขอเปิดเพลงเบาๆนะครับผม
โอ้โห ได้ได้ไม่ได้ครับ
ขอบคุณป๋าลูนะครับที่แนะนำการเปิดเพลงมาให้เรานะครับ
<laughs> โอ้โหนะครับมาแล้วครับ
แปดห้า
แบงค์ตัดมาเอา โยกเข้าไป โอ้โหท่วมเลยครับลูกนี้
ไพบูลย์ได้แต้ม
โอ้ ท่วมครับ สุดๆครับลูกนี้สุดจริงๆครับ โอ้นะครับ เอาละครับเอาละครับ คู่นี้มันละครับ
แปดหก
แปดต่อหกครับ ว่าไง โอ้ยยกเข้ากลางว่าไงเฟรมยกเข้าไปปักเข้าให้ว้าวไม่ข้ามครับลูกนี้ครับโอ้โห
น้องว่าขวัญได้แต้ม
โอ้นะครับ เอาละครับ โอ้โห ไม่ข้ามนะครับ
หก เก้า
หกต่อเก้าครับ เฟรมว่าไงเอาต้อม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 ยกมาแบงค์สุรินทร์โอ้โห
น้องว่าขวัญได้แต้ม
เตะดีจริงๆครับเจ้าแบงค์สุรินทร์ครับ โอ้สุดยอดจริงๆครับแบงค์สุรินทร์
หก สิบ
หกต่อสิบ เฟรมเออไม่ใช่เบนซ์โยงเลยลูกนี้ ต้อมยก แบงค์สุรินทร์โอ้โห
น้องว่าขวัญได้แต้ม
สุดยอดครับ เอาละครับ เจ้าแบงค์สุรินทร์ครับ
แปด สิบสี่
แปดต่อสิบสี่ว่าไง ยกเข้าไปแบงค์สุรินทร์โอ้โห
น้องว่าขวัญได้แต้ม
เตะดีเหลือเกินครับเจ้าแบงค์สุรินทร์ครับ
แปดสิบห้า
แปดต่อสิบห้าว่าไงเฟรมยกมา โอ้ยปิ้นครับโอ้ครับ
ไทยบุญได้แต้ม
ลูกนี้ครับ ไม่ทันครับ เจ้าแบงค์เปิดปิ้นครับ
สิบห้าเก้า
สิบห้าต่อเก้าครับ เอาตัดเข้ากลางครับเฟรมยกเบนซ์บาเข้าให้เอ้าโอ้ยครับลูกนี้นิดเดียวครับ
ไทยบุญได้แต้ม
ไม่อยู่ครับ เออนะครับ ไม่เต็มแปรครับลูกนี้นะครับเกือบเต็มครับ
สิบห้า สิบ
เอาจะวัดหัวนิดครับเจ้าต้อมครับ
ไทยบุญได้แต้ม
โอ้โหครับ เอาแล้วครับต้อมแบงค์ครับว่าไงครับ
ห้าสิบเอ็ด
สิบห้าต่อสิบเอ็ดว่าไงครับเบนซ์เปิดเฟรมยกเบนซ์ปักเข่าให้เอ้าเต็มแพ้ โอ้โห เตะข้ามเฉยครับ
บอกไม่แต้ม
โอ้เจ้าต้อมครับโอ้โหลูกนี้ครับ เตะครึ่งสนามเลยครับ คือคือเกมเกี่ยวนี่เจ้าแบงค์สุรินทร์เองก็พยายามจะเกี่ยวหลายลูกแล้วนะครับผม
เอ็ดสิบหก
เอาจนได้ครับ สิบเอ็ดต่อสิบหก โอ้เปิดครับเจ้าแบงค์ต้อมยกแบงค์สุรินทร์โอ้โห โอ้โห มาเลยครับ เกมของเจ้าแบงค์และเจ้าต้อมครับ
สิบเอ็ดสิบเจ็ด
สิบเอ็ดสิบเจ็ดครับ ทะลุเข้ารอบสี่ทีมไหมนะครับโอ้ยพี่นิดนึงตามยก โอ้โหแบงค์สุรินทร์โอ้ยเปิดพลาดครับลูกนี้ ปิ้นครับปิ้นนิดนึงครับ เอาละครับ
สิบสองสิบเจ็ด
สิบสองต่อสิบเจ็ด โยงมาทางเจ้าแบงค์สุรินทร์เจ้า ต้อมยกแบงค์สุรินทร์ เอาละครับ
แปดสิบสอง
สิบแปดต่อสิบสอง เอาละครับตัดเข้ากลางว่าไงเฟรมยกเบนบ้าเขาให้โอ้โหเตะหนีบล็อกดีจริงๆครับ
ดี เดือดแต้ม
โอ้เจ้าเบนนี่เตะหนีบล็อกดีจริงๆครับเตะฉีกซ้ายฉีกขวาครับ แต่เจ้าแบงค์นี่ ไม่มีฉีกแล้วครับท่วมอย่างเดียวครับเจ้าแบงค์สุรินทร์ครับ
แปดสาม
แปดต่อ สิบแปดต่อสิบสอง โอ้โห เกือบติดเกี่ยวเจ้าต้อมครับโอ้โหถือว่าเตะดีครับเจ้าเฟรมครับ ไม่ใช่ครับเจ้าเบนซ์ครับ รอบชิงชนะเลิศยังครับยังครับนี่ใครชนะเข้ารอบ สี่ทีมครับ
แปดสี่
สิบแปดต่อสิบสี่ ว่าไงครับเบนซ์เปิดเฟรมโยกเบนซ์ฟ้าเข่าให้โอ้โหเตะยัดบล็อกเลยครับ
ไอ้เป็นแต้ม สิบห้าสิบแปด
สิบห้าต่อสิบแปดครับ ชิงวันไหนครับชิงวันนี้ครับวันเดียวจบโอ้จามยกได้ โอ้โหต้องบอกให้เครดิตเจ้า
เอาให้แต้ม
เจ้า ต้อมครับเพราะเปิดนี่โอ้โหเปิด โอ้โหเจ้าต้อมยังตามมายกโอ้ยต้องบอกว่า ตัวยกอาชีพจริงๆครับ โอ้
สิบห้าสิบเก้า
ต้องว่าเปิดลำบากมากครับลูกนี้ สิบห้าต่อสิบเก้าครับ โอ้โหนะครับ โยกเข้าไปต้อมแบง โอ้โห เอา โอ้โห โอ้โหติดเกี่ยวครับเรียบร้อยครับตรงนี้
ไปบุญแต้ม
เจอสวนคืนครับ โอ้ เอาแล้วครับ คู่นี้ครับ ชิงกันถึงดีกาแน่นอนครับ เอาต่อครับ
หก สิบเก้า
สิบหก ต่อสิบเก้าอ้าวตัดมาทางโอ้เจ้าแบงค์ยังได้ว่าไงเป็นแต้มหรือเปล่าวิ่งเข้ามาเจ้าเฟรมยกเอาล้นเหมือนกัน โอ้โห
ลูกออกครับ
ยกพลาดเฉยครับเจ้าเฟรมครับ
น้องขวัญได้แต้ม
โอ้โหไม่ โอ้พลาดได้แต้มครับลูกนี้ โอ้โห คู่นี้ครับต้องบอกว่าจะไปเกียนไปเกียนมาทั้งคู่เลยครับ
ลูกเดียวเกมยี่สิบสิบหก
ยี่สิบต่อสิบหกเกมไม่เกมแบงค์สุรินทร์โอ้โหเสิร์ฟง่ายๆนะครับ เกมยังตามไปรับทันยก โอ้โห เตะหนักเตะแรงครับ ยี่สิบต่อสิบเจ็ดเกมไม่เกมปักเข้าให้โอ้โห
ไปบุญได้แต้ม
เอาแล้วครับ ยี่สิบต่อสิบแปดแล้วครับ
ยี่สิบสิบแปด
เอาแล้วครับแบงค์สุรินทร์ว่าไงลูกนี้จะ ตีตื้นขึ้นมาไหมเฟรมยกให้เบน รถมา
น้องบ้าขวัญได้แต้มยี่สิบเอ็ดสิบแปดเกมนักสู้หน่อยครับ
เกมโอ้โหนะครับยกล้นมาลูกนี้ครับ
สรุปผลการแข่งขันน้องบ้าขวัญชนะยี่สิบเอ็ดสิบแปดนักกีฬาสะบัดมือ
ต้อมแบงค์ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบแปดแต้มครับต้อมแบงค์สุรินทร์นะครับชนะเจ้าเฟรมเบนครับเข้าไปสู่รอบสี่ทีมครับโอ้โหสุดยอดครับ